กลับมาสู่รายการของเรานะครับรอบนี้เป็นรอบของแสบปริศนานะครับจากบะหมี่เมียวโจ้ต้ม3 นาทีนะครับเหมือนทำจากบะหมี่สดทั้งตระกูลเมียวโจ้ครับ
ถูกแล้ว
ไปเจอละครปริศนาเลยวันนี้นะครับโอ้โหเรื่องน่ารักมากเลยซีอุย
น่ารักพี่
ซีอุยพร้อมเลยครับซีอุย
เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกันเด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนาสองรักษาทำให้มันสามไม่ทำให้กันมาลานักต้องไป สี่
โอ้
ห้า
นี่
ว้า
มาวิ่งเล่นเลยแถวนี้เนี่ย
มาเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนเขาเพื่อนเขาชื่อสมชายด้วยเขาชื่อสมหญิงนะแถวนี้เหรอที่ว่าแม่เขาเคยบอกว่ามีพวกซีอุยด้วย
เพื่อนสมชาย สมหญิง น่ากลัวมากเลย นั่นแหละจะกินตับเด็ก
แม่บอกว่าก่อนพระอาทิตย์ตกดินน่ะต้องรีบกลับบ้าน
ใช่สิ
เพราะว่าซีอุยน่ากลัวมากเลย
ใช่ เดี๋ยว น่ากลัวหนูว่าน่ากลัวกว่าซีอุยอีก แล้วไหนเพื่อนไปไหนอ่ะ
เพื่อนสมชายสมชาย ชายไปไหนอ่ะ
ใช่โดนจับไปแล้วมั้ง
ขี่ม้าไปหาเธอ ขี่ม้า ขี่ม้า
ขี่ม้าอะไรอ่ะขี่ม้าที่ไหน
ฮะ อ้าวก็ร้อนดิ แอร์เย็นครับ
ใช่หมายถึงว่าเราเนี่ย ที่ว่าเล่นกับเพื่อนใช่ไหม ซ่อนแอบ
นั่น สมัยเด็ก
เป็นไงพ่อส่งเงินมามั้งยัง
ๆพ่อส่งพ่อไหนอ่ะ
หน้าเป็นพ่อเลย
พ่อส่งให้ทุกเดือนเลย
ดีนะ พ่อดีพ่อรับผิดชอบดี
เอ้ย
นี่ไงนี่ไง
อ้าวแปะแปะแปะโป้ง
ว้า ตายเลย ไม่เขากลับบ้านแล้วมืดแล้วเลิกดีกว่า
รีบเลิกไปไหนอ่ะ
แม่กลับบ้านแม่ไม่กลับบ้านดึก
โธ่เนี่ยเป็นเด็กขี้แงไปได้ติดแม่
ติดแม่อะไรรู้ไหม ดึกๆนะมีซีอุยกินตับด้วย
โอ้ยเขาเล่าให้เด็กกลัวหรอก
ได้ตาเดียวนะเดี๋ยวเขาแอบนะ
เดี๋ยวเราปิดตานะ
ปิดตานะเดี๋ยวเขาซ่อนนะเห็นไหมเอ่ย
ข้างในอะมีใครอยู่ไหม
หนู เล่นซ่อนแอบอย่างนี้ไม่ดีหรอก
เร็วๆนะเดี๋ยวซีอุยมาซีอุยน่ากลัวซีอุยกินตับด้วย
เร็ว
เย้แกเนี่ยน่ากลัวซีอุยอีก
ปิดตาดิปิดตา
เรานับเลยนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
ยัง
20เอานะ
อ้าว
นี่ ครั้งนี้นะถ้าเราหาเจอนะเราต้องขอหอมแก้มทีนึงนะ โอเคไหม
โอเค
โอเค จับได้แล้วหอมดีหอมดีหอมดี จับได้แล้ว โอ้ของเธอหายไปไหนหมดเลยอ่ะ เอ้ยคนละกลิ่นนะ
เฮ้ย
ใครใคร ใครอะ
อย่าเข้ามาใช่แล้วเนี่ยซีอุย
เฮ้ยแกสองคนเนี่ยเขามาเล่นในบ้านนี่ได้รับอนุญาตยัง
ใครอะ น้าเป็นใครอะ
เห็นอย่างนี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าเป็นใคร แก
อย่าหนูกลัว
เอ้ยเดี๋ยวตกลงกูจะกลัวใครกันแน่เนี่ย
เนี่ยน่ากลัว น่ากลัว
มันน่ากลัวมึงก็น่าเกลียด น่ากลัวน่าเกลียดอันเนี้ยน่ารัก
แกอย่าพูดอะไรมากมานี่
น้าทำอะไรหนูอ่ะหนู
มาเร็ว
อย่า
เฮ้ย มาดินั่งลง ไอ้อ้วนว่างมัด เร็ว เร็ว
กี่รอบ
ไอ้อ้วนนี่เลี้ยงควายเท่าไหนเนี่ย มัดเขา มัดเขาไอ้บ้าเล่นอย่างนี้ก็ยาวตายเลย มัด มัด
น้าจะทำอะไรอ่ะ
มัดเจเล่า
รู้แล้ว
ใจไหม
มัดทำไมอ่ะ
มัดไง
มัดก็ทำไม
มัดแล้วเดี๋ยวจะฆ่าแล้วเอาเครื่องในมากินวะ
ไอ้ตัวนู้นซีอุย นี่ไม่ใช่
จะฆ่าเจ้าทั้งสองคน
ช่วยด้วยฟ้องแม่ ฟ้องแม่ด้วยแม่มา
แม่แกไม่มีทางมาหรอกแม่แกจะมาแค่แกก็ตายไปแล้ว
กลัว มันก็เรากลัว หนูกลัวตาย ไอเนี่ยกลัวแต่เขาเหม็นมากเลย ฟ้องแม่ด้วย
นี่บ้านหลังนี้นี่ คุณตำรวจ
ไม่มีใครมาช่วยแกได้หรอกแกอยู่นี่แกตาย
ช่วยด้วยคุณตำรวจนี่บ้านหลังนี้นี่บ้านหลังนี้นี่ จับลูกสาว นี่บ้านซีอุยนี่
ไหนไอ้ยาย
ดีแล้วมาก็ดีแล้วมัดให้หมดมานี่มานี่มานี่มัดเข้าไปเดี๋ยวเหอะซีอุยจะกินตับ ดีดีมันผิดเข้าไปกินให้หมด
ผิดอะไรเนี่ย
ได้แล้วคันนี้นี่นี่
จากซีอุยแล้วแกจับพวกเข้ามาทำไมล่ะฮะเนี่ยฮะ
ตำรวจยังไม่แก่
เอาใหม่
เสียงหมด
เสียงหมด
ไป
ยังไม่เหลือ
เราเป็นใครอ่ะ
นี่ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่แม่ของเด็กเขาบอกว่าแกไปจับลูกหลานเข้ามาเนี่ยฮะ
ไม่ได้จับเด็กมามัดเด็กอยู่ดีๆมาเล่นแถวนี้ไม่เชื่อถามพี่อ้วนดูดิ
แต่เขาลือกันว่าแกเป็นซีอุยจริงเปล่า
เป็นซีอุยได้ไงซีอุยมันต้องแบบมีมีดมีอะไรฆ่าเด็ก
แล้วในมือแกอะไรอ่ะ
มีดโอ้ หันมาเล่นด้วยรู้สึกว่าจะช่วยส่ง ดันหัวล้อไปเลยเนี่ยมีดมันบาแค่นั้นเอง
นี่ลุงบอกก่อนว่าจับเด็กมากินอ่ะมากินข้างในเด็กอ่ะเพื่ออะไร
ที่ข้ากินพวกตับไตไส้พุงเนี่ยข้าจะได้มีอายุยืนยาวสุขภาพแข็งแรงตลอดไป
เดี๋ยวสิอุ้ย แกกินตับไตไส้พุงเด็กจะได้มีอายุยืนยาว
ใช่
แต่ฉันให้แกกินนี่ดีกว่าเฮ้ย
หมวกใบนี้เหรอ ไปนี่เหรอ
กินสิ่งนี้แหละไม่ต้องมากินไส้เด็ก
ถ้าแกกินสิ่งนี้นะมีประโยชน์กว่ากินตับไตไส้พุงเด็กอีกแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายด้วยแกกินที่นี่ดีกว่าเอาไหม
ข้าก็อยากรู้กันว่าของชิ้นเนี้ยมันคืออะไร
วันนี้ละครสั้นๆละครสั้นๆ
โหแต่ขำมาแต่ขำมากขำมาก ขำมากพวกหนูยอมตกรอบขำคุ้ม
โอเคเอาละ